One, two, three, four.
สวัสดีครับสำหรับ Weekly Invest นะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มองว่าภาพรวมตลาดนะครับเรายังมองตลาดเองนะครับจริงๆก็แน่นอนนะครับว่าประเด็นหลักก็คือเรื่องของ เอ ไอ Concern นะครับที่ตลาดเองก็มีการพักฐานมาประมาณสักสามสัปดาห์แล้วนะครับต่อเนื่องซึ่งแต่ทางนี้เนี่ยภาพรวมก็จะเห็นว่าทางทางบลจ. Asset Plus เองเราก็ยังคงเชียร์กองที่อาจจะค่อนข้าง High Beta นะครับเช่นกอง DigiBlock นะครับกองที่เกี่ยวข้องกับหุ้น เอ ไอ นะครับหรือว่า เอ ไอ อี คิว แล้วก็กองที่เป็น เอ เอส พี Crypto ยู ไอ นะครับที่เน้นลงทุนนะครับใน Bitcoin อี ที เอฟ นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวของ Ethereum อี ที เอฟ ด้วยแบบ Active นะครับซึ่งภาพรวมเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าตลาดเองนะครับอย่างที่เรามีการออกตัวของ weekly strategy กันไปดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าจริงๆตลาดเองเนี่ยก็ เอ ไอ เนี่ยสามารถยังคง deliver ได้นะครับสำหรับตัวของไม่ว่าจะเป็นงบต่างๆโดยเฉพาะ Nvidia แต่ว่าเราก็จะเห็นได้ว่าตลาดเองก็ค่อนข้าง concern มากๆนะครับถึงแม้ว่างบ Nvidia นะครับยักษ์ใหญ่ Semiconductor จะออกมาดีแค่ไหนเนี่ยตลาดก็ปรับลงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเริ่มมองว่าจริงๆแล้วในสุดท้ายปัจจุบันเนี่ย ตลาดเองเนี่ยน่าจะให้น้ำหนักกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยมากที่สุดนะครับในช่วงสักสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตลาดเองนะครับก็มีการปรับโทนนะครับของ Fed ว่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยลดลงจากเดิมถ้าเราจำกันได้เนี่ยช่วงเดือนที่แล้วนะครับว่าเดือนตุลาว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยถึงประมาณเกือบ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าก็ โอกาสนั้นเนี่ยหรือว่า probability นั้นก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรามองว่าใน week นี้ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าตัวของแนวโน้มของ Fed นะครับว่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะ drive ให้ตัวกองทุนทั้งสามกองนี้ที่เราเลือกเป็น Fund of the Week เนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าเป็นกองที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นลงแรงพอสมควรทั้งสามกองเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็จะมีธีมที่ค่อนข้างชัดในแต่ละตัวนะครับแต่ก็ยังคงเชียร์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นธีมบล็อกเชนนะครับที่อาจจะ highly sensitive กับตัวอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตลาดเริ่มมองว่า Fed ลดน้อยลงก็อาจจะกระทบต่อ performance ของ DigiBlock ระยะสั้นนะครับว่าตลาดเองอาจจะมองว่าไม่ได้มีลดการลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าแต่อย่างที่ได้เรียนไปครับว่าถ้าตลาดเองเริ่มกลับมานะครับว่าโทนของ Fed มีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นเนี่ยมั่นใจเลยว่าทั้งสามกองเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะ DigiBlock นะครับที่ค่อนข้างที่จะ High Beta มากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น เอ ไอ อี คิว นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกธีมของ เอ ไอ นะครับ Pure Play ใน เอ ไอ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยนะครับแล้วก็กองสุดท้ายนะครับที่ช่วงปัจจุบันนะครับตัวของ Bitcoin ก็มีการปรับตัวลงมาต่ำกว่า แปดหมื่น นะครับไปประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับถึง แปดหมื่น ณ ปัจจุบันซึ่งเราเลยมองว่าก็มีโอกาสนะครับที่ เป็นจังหวะสะสมที่ค่อนข้างดีนะครับหลังจากที่แค่เดือนเดียวเองนะครับเราเรายังเห็นตัวเลข Bitcoin ประมาณ แสนสอง ไปเลยนะครับก็ลงมาเดือนเดียวเกือบประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้เรามองว่าเป็นจังหวะสะสมที่ค่อนข้างดีทั้งสามกองนี้นะครับก็ Weekly Invest นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง